ทานนี้ไปบนทั้งทางสอนเอาหลายๆอย่างสนุกยังโยโย่ตามที่กองของไอ
เออเขารักถึงมันอยู่อืม มา
จ้าปู
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่อุ้มปู่บกคุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าวัดเจ้าท้องเจ้ากระปู่ชาเทพไทยคือว่าคือพระองค์
พอที่เพิ่นบอกไปเพิ่นเป็นอาบัติช่วยท่านดี พอที่สองทำกุศล ก็ทำของไว้
เออมึงมาร่ำมวนมวนมาให้ฟังมวนดึกนะอืม
พอที่สามพิจารณา
ว่ายังไง
อุปอุป
นี่
มาดูมาอืม
สัมปทา
ไปนี่จะไหน
ให้ทำกุศล
เออ
แล้วมีห้องกว่า
สร้างเอาไว้ใช้ตัว
นี่
เอาเนี่ย
เริ่มแต่ที่ทำตัวยาที่หมด
เออมาลูกมา ว่า
พอ
โลกไทยให้โลก
ไงไอ้นี้
พี่เดินทาง
ให้สร้างในพวกนี้
ไอ้นี้มาแล้วบอก
พุทธองค์เพิ่นสอนไว้
จ้าใส่มือจ้ะปู
จำไรก็เก้า
มาลูก
พอแล้วเอ้ย
มาจำไรก็เก้า
เอาไว้หลายกว่าเก่า
พุทธเจ้า
มาจำ
เออ
อย่าลืมท่านผู้พอง
มาจำมาดีจ้าปู
มาจำพ่อว่าโอ้มาหลายขาแค่ปากคือโชคปากคือขาอืม
พวกพระ ฟังแล้ว
ไอ้นี้ขาคือทองกันใช่ไหม
ให้
จ้าปู
ก่อ ทาน
มามือนี้พอบ่มาหยังดอกว่าขันมาช่วยงานเด้อพอว่าขันมาช่วยงานเอาบุญว่าขัน
ให้ก่อ ทาน เอ้
ด้วยใจใช้ศรัทธาเนาะลุงเนาะเออได้มากรวดน้ำทำบุญร่วมกับแม่ครู
เราบุญ
เออมือนี่เป็นบ้านบวชนะ
สร้างคุณงามความดีเอาไว้ เดินก่อน
อืมมืออื่นเป็นบ้านบวชพระนะ
ศาสนาพุทธ
จ้า
เออมือนี่แห่น่ะอืม
ศาสนาพุทธแบ่งแยกออกเป็นสองสาย
เนาะ เออบวชนาคครับองค์ใช่ไหมอืม
สายหนึ่งธรรมยุทธ
จ้าปู
สายหนึ่งธรรมกาย
นี่ก็มารวมน้ำคือพอถวายเสียงน้ำถวายปัจจุปัจจัยน้ำว่าขันว่า
สายหนึ่งนิกายกลาง
เออบุญไหนขายเงาจังไงมาพ่อกัน
ที่หลายมาเป็นสั่งสอนไว้ แต่ว่าศาสนาของเรานี่
บุญนะจังไงมาพ่อนะ
ถือตามที่ตามข้องเรียนรู้ตามตามข้อง
ว่าเดี๋ยว
บุญ
อย่าเฝ้าเบื่อ
เรียนตาม
น้ำพา
เด้อ
ตาม
พ่อเฮ็ดมา
อย่าเฝ้าเบื่อด่าน
เดือนเดือนหนึ่ง
พ่อกัน
เด็ก
เดือนหยังเดือนสอง
เด้อ
ว่าจะคือว่า
เดือนสามที่เราเดือนที่สอง
ว่าจังไงก่อน
ที่เราจะบูชาที่
บอกปูอย่าเฝ้าเบื่อ
เดินก่อนศาสนา
ปูจะฝ่าเบื่อ
อย่าเฝ้าเบื่อหนานี่เด้อ
บุญน้ำพาจังไงมาพ่อนะ
ทำสัญญาน่ะล่ะ
ว่าจังคือ
ขอ
สัญญา
ครับปู
ขอพรปูอยากให้
เออ
อิหยังมันออกไปจากร่างเบิดนี่เดี๋ยวนี้เป็นหนาเป็น
เออ ว่าออกไปจากร่างว่าอะไรก็คือเป็นร่างตายแล้วนึก
เป็นเงินเป็นหยังมัน
ออกไปจากร่างตายเหมือนกันนึกตายเหมือนกัน
ตายแล้วเนาะ
โอ้ ให้พยาธิโรคค่ากับว่าใช่ขัน
จ้า
อ่านั่นล่ะ
ตัว อืม
ขอตัวนี้ล่ะ
แม่นว่านี้ทุกทุกทำทุก
เออให้พยาธิโรคาหายจาก เออร่างกายไปเรื่อยพอให้ผู้ขาสุขภาพแข็งแรง
ทุกประเพณีเดือนสูงสุด สูงสุดที่คือวงพุทธศาสนาบ่มีหลัก
เอออย่างนี้คือคือได้ร้องได้ร่ำทำเพลง
ของแต่บ่ทำ
มีงาน
ให้
ทำชอบแต่บ่
มีแฟน
เออ
ถูกต้อง
มี
ให้
ถูก
แฟนเพลงจ้าง
เขาได้เบิ่ง
เป็นหลายอย่าง
หลาย
อืม
หนึ่งนั้น
จะเสร็จ
ๆนี่ก็ท่วงมา
ที่แจ้งเป็นหลัก
เออ
งานบุญอยู่
มีแต่คนรักนะนิดนะอืมมีแต่คนรักคนสงสารอืมไม่แต่สงสาร
และนักอรหันต์หากโลกมีตาม บินบาโอมาเฮาแต่หอเหินเดินเดินสุดบอกอย่างไรเดินทางถึงมองเอ้ยพอขอให้ยังอยู่
เออไอ้คือสายคือของกันร้องเพลงเพราะเขาว่า เออหน้าตาคาโรว่าขันว่าแต่ว่าถูกพ่อบ่ได้นะ
แน่ เอ้ยจะต้องเรื่องอยู่ทางศาสนาพุทธ
อย่างนี้ดี
ความร้อนถูกปูตาบ่ได้เด้อ
ที่การทุกเรื่อง ทางประเพณีอะไรล่ะหาที่ลงยกควรถึงนั้นบ่สำคัญ
ขันแน่เนาะอืม เออเมื่อนี้ถึงมาชนแก้วเขาอีพอดูว่าขันจักรอยอย่าปาก
สิ่งนั้นถือว่าพ้น
จังหวัดล่ะ
ว่าขัน
พ้นกับประตูวันเห็นทางบวช
เออจักรอยอย่าปาก
จ้าปู
ทองฟังให ใน
เดี๋ยว
ทำ
เออ
ไป
กระดาษนี้
ล่ำถวายปู่
มือนี่มา
ของ
แล้วก่อน
มือเออก็คือได้โชคคือเก่าพ่อก็คือให้โชคอันนี้ไปคือเก่า
วัดเจ้าที่เดินตามบ่ ในทางน้องใจเอธรรมะ
สาธุเอาคือเขา
คือเป็นพ่อ
เออได้มาร่ำคือเก่า
เป็นรักทำเพื่อแทนเจ้า
ให้ก็เอา
เออบ่ให้ก็เอา
ของเจ้าของถือเอาผู้บ่เป็นกับถือ
ครับว่าให้ก็เอา
บ่ให้ก็เอาคือเก่าบ่ใช่จะเงินว่า
ของของเองบ่ถือบ่ ก็สิพ่อจะได้ให้ได้
ใช่
ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอาว่า
ที่ได้มาจะได้อารมณ์
ได้ของดี
แข่งว่าเนาะ
ในพ่อก็พอ
ใครจะไม่เอาล่ะ
เอออันนี้เนี่ยเออเสียงดีมากเออร่ำเพาะ
พ่อก็หนึ่งสองสามหา ตาจะไปต้มขังหลังเกิดจะถูกคุ้มโยเป็นเพียงใจบอกของดูนางก็ไปร้อยเรียนเพียงสิกพระบาหิเทระที่พระองค์นางเอา
ถามว่าอีพอหลวงผู้ขาที่เป็นจะไปหนามาหลังว่าที่จะร้องเพลงโดนว่าว่าค่ะ ว่า จะร้องโดนรู้ไหม
ค่ะ
ทุกของอาจจะเพียงเกิดจากคาถาที่ยังได้
สุขภาพพ่อก็จะให้แข็งแรงนะลูกนะ
ครับ
ให้ต่อถูกกับโรคภัยไข้เจ็บได้
ใจตามเฮา ทำพันเจ้าเรื่องแจ้งเป็นวัฒนธรรม
ให้เอาชนะมารให้ได้
นักมาของบุญอาสนะ
ครับ
เออเพราะว่าอันนี้เป็นขวัญใจของประชาชนเด้อว่า
เขาอยู่ย่อย่อก็บอกว่าย่อถึงเรือพัฒนาเอาถึง
ครับ
ค่ะอือพอว่าค่ะ
งาน วางนี้คนอยู่เป็นสุข
เออข้าร่างกายสังขารไปว่าได้แต่เพราะมึงผู้หูจักเงินเด้อว่าค่ะ
เป็นสุขเพราะว่าถึงทั้งข้างเรื่องนั้นอย่างคุณพุ่งใจเรือแรงทั้งความในพวกก็ในบ่เท่าทางอะไรบวชคนจัง
เออข้าร่างกายสุขภาพแข็งแรงก็ได้ร้องเพลง
ครับ
กล่อมแฟนเพลงได้แล้วลูกเนาะ
ไปอื่นนำคาถามาเป็นคาถามงคล
ครับ
เออวันนี้ได้มากราบคารวะร่วมบุญกับแม่ครูพร้อมกับ
ในเฮาเรียนพอ มีหลายพอเป็นอากันเกิดใหม่อธิบายบ่ตัวละมอนเอาบ่สองคน
มาถวายเสียงร้องเพลงให้พ่อฟังใช่ไหม
พี่น้องก็หลงนำทั้งไผ่บ่ถือมงคล
ครับ
อันเขามาหลายเพลงอีหยังก่อน
ทางเรื่องสีแดง ถึงแล้วแต่ก็โบลงเข้าตัวเข้า
เขามาหลายเพลงอย่าง
เมื่อ
ตัว
เดี๋ยวมาก
สังหารครับ
เข้าสู่
เดี๋ยวมากกับ
ฮะ
ว่าเพิ่งนั้นอาจจะ
ขาง่วง
ถามว่า
ได้เลย
เมื่อสังหาร
โอ้ยยังไม่แค่บ้ามากระดังนะทั่วมัน
ขาง่วง
หาของเอง
ติดตาหวานเนาะ
ครับ
ถูกบ้านก็เป็นผู้
มือสังหาร
ขาง่วง
ทุกที
ครับผม
จ้าปู
ทุกที
บอก
เออ
จะตกถึงทำสวดมนต์ถึงเจ้า
ง่ายๆกับขาง่วยเนี่ยเขาว่า
เออเออเพลงขาง่วง
ที่ความเอาพระนำบอกให้พอจะเปิด
เป็นขาง่วง
วันนี้พ่อจะแกงเพลงให้ใหม่เด้อว่ะ
ทางในสองอย่างต่างต่างเจ้า
ครับ
จากนั้นท่านบุญท่านแต่ละมาแต่ละไทยเดินลงดัง
ขาทั้งเราบาน เออ
ฟังเลยพอมันเอาคนเป็นไว้
เดี๋ยวจะแกงเพลงให้นึกร้องอยู่
ครับผม
พัฒนาโลก
เอาเพลงม้วน
ขอบคุณครับ
ออก สมใจในน้ำใจขอมาบุญ
ม้วนเลย ฟังถึงถึงจริงใจ
ฟังเนื้อเจ้าก็ฟ้า
รับรองว่าเพลงนี้มีมนต์ขลังนะ
ก็ผู้จาบทพุทธิธรรมมันบุญใจนั่งมันแต่ก็บอกให้ต้องอ่านที่ไปทำเรือ
เออแล้วอีนั่งละพอจะแก้ให้ละ เดี๋ยวพ่อจะออกไอเดียให้คุณไอเดียดิ
ครับผม
ยามออกจากเพียงคืน
พ่อคุณจักไอเดียดิ
ไอเดียเลย
เป็นเจ้า ก็บุญทำ
อืมทำไมไม่กันดิ
มาบุญพมนต์นำ
มัน
เออ
เรือตั้ง
ดังเด้อปู่เอ้ย
เออจะเอาให้ดังทะลุ
มนต์นำพิษแทนทัพทัพ
ก็ได้แฟนชอบ
โลกเลยอืม
เป็นร่วมใจกัน
ลอง
ให้
ใจ
ไป
ช้างชื่อท
ใจ
แฟนชอบ
องจันทร์ได้เกิดอีกครั้งเนาะ
เด้อพระพระเจ้าเวลาเจ้ากูกะบอก
ครับ
พลังแห่งบุญผู้นี้
บางกระทำตามใจ
ขออยู่
อันนี้พลังแห่งบุญผู้
ของเจ้าตามฉัน
ครับ
นี้พระมธรรมดานะ
โทพอแล้วพอกำปั้น
เออสุขภาพก็จะได้แข็งแรง
กำปั้นกำปั้นกำปั้น
ครับ
กำปั้นใจก็จะนั่งทำใจลง
ในเมื่อนี้ขอมาพ่อใจให้
ลงคืออันวันที่บ่อยู่
ให้มาเลย
ให้ไปเลย
ที่อย่างคิดแต่อะไร
ครับ
อายุได้ร้อยเก้าสิบปี
มา คือความกรรมฐานจะเองอยู่ใจที่เอามา
ร้อยเก้าสิบ
ได้ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเราให้นึกช้าที่ทองจันทร์
พอตรวจสอบเอาแต่เพียงมาแผนทำน้ำเดือดเมตตาตัดเสือ
ดังทะลุเป้า
เพื่อ
ฮอด
ไปเลยเนาะ
อธิบายไปเพียง
ฮอดร้อยเก้าสิบหนูสิย่าง
อธิบาย คนที่ท้อง
ได้
ได้บ่ล่ะ
อธิบายแล้ว
ร้อยเก้าสิบได้ร้อยเก้าสิบ
ที่แท้
นั่งไว้ข้านเอา
ฟัง กระเพวันนี้แท้
ข้านไว้
ฮะ
ฟังแล้วกระเพวัน
นอนเอา
สิทนเอา
นี้ได้ใจไหลทองไหลทองห้องใจทั้งมาพัฒนา
เออ ข้านไว้ก็นอนเอา นอนไว้ก็เขียนใส่กระดาษแล้วลูกเด้
ตักเป็นเพื่อที่พอไหลใจทอง
อแต่มันบ่หูจักเนาะ
บอกขอพ่อที่ไหนบอก
เขียนเลย
ที่ทางพวก
เขียนใส่กระดาษแล้วก็บอกเขา
ทางคนก็ละเมนการอ่าง
ฮัลโหล
การอ่างจักรวาลพระยิ่งสติจารณาแก่เป็นสงของความ
เออน้องเขียวเหรออืมเขาว่าจะขีดหลวดโทรหาเขาน่ะ
นำไปของทางสอนใจท่านมายุใจกับเป็นท่านพระเจ้า
จักปะอืม ไอ้นี่ได้
ครับผม
องค์เก่าข้างว่า
ร้อยเก้าสิบปี
พระเจ้า
ร้อยเก้าสิบ
เอาพ่อ
ตั้งมา
ปี
ต่ออายุให้แล้วเด้อลูกเด้อ
อาราธนาไปทางสองอาตาโอจำนำ
ครับผม โอ้
ต่อให้ได้เออได้สร้างบุญ
สักผ้า เอาผ้า มาน้ำห้อง
ทุบน้ำบอกกอชะราสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆนะลูกนะ
สัมมาเจ้าดอก ต้องต้องไปลงทองใจ
ผม
เออได้กินข้างถังไปเรื่อยๆไม่นานเกินรออืม
ใจที่รักแยกใจ แยกใจของใจของผมที่ที่ลงเป็นรักพระอาทิตย์ลงไอ
น่าเห็นไหม ลูกหลานพอพ่อกับพ่อถึงบ่ป้าบ่รักบ่ได้ก็ได้เขามาหาปู่คือเก่าแล้วลูกเด้อ
ยกไหลหาใจลำทำมาทำเดินมาทุกราชา ลังข้าพเจ้า
ครับ
ไปไหนเออ
มาพบกับบ่ได้เจ้าวันเดียนคิด
พอมีกำลังใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละว่าค่ะอืม
อาลงเรื่องอาบ่พอ บ่บ่จะลงอยู่ทั้งคนลงลงให้อยากนอนในนี้ดัง
ความเชื่อและความศรัทธาบารมีก็เลยเกิดเนาะ
ครับผม
พัฒนาเกิด
ลูกเนาะ
ครับ
หมดตัวของเพื่อนโลกตาย
เออทุกสิ่งทุกอย่างคือเหตุมาเห็นไหมผู้พาเห็นเนาะลูกเนาะ
ลูกหลานความใจว่าคน
ครับ
เออด้วยบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่สะสมทางบุญไป
ก็คนเกิดแก่เจ็บตายเพราะมาการดำรงคงเกิดคนอยู่พอผู้ประจำอยู่เพียงทางอาจารย์พ่อแม่
สิ่งนี้ก็ปรากฏขึ้นเพราะเราทำจริงนะลูกนะ
พ่อแม่เป็น
ครับ
พูดจริงทำจริงสิ่งดีก็เกิดขึ้น
แจ้ได้แก่มาจำกองเก่า จำนาเรือไม่
สำหรับ
ตอนมีต้องเป็นสิ่งนำพระพุทธกรรมตั้งนี้บนดี
นิดมาวันนี้พ่อก็จะให้ค่าอาหารกลางวันไปด้วยนะบักเชื่อ
หาห้อง
ครับ
เอาดีเป็นสัตว์
ครับปู
บักเชื่อให้หลายรอบแล้วนะ
อันสูงเป็นความตั้งปรารถนาบ่ได้
แต่ทำไมไม่เอาล่ะ
ตั้งแต่ห้องได้ตั้งที่รับ
เอาว่าท่านปู
ทำไมชื่อร้ายจัง
ตั้งนาเด้อเรื่องทุกเมื่อ
มา
ทุกผู้กำลังทองปักถึงความบริสุทธิ์
เจ้ารอบบ่ายกว่าฉันว่ะ
ครับปู
สะบองใจไปแก่
ฉันรอบขาหัวว่ะ
ครับ
ใจแต่กำลังใจเส้นถูกใจดีกับไฟไฟถือ
รอบขาหัวช่วงบ่ายสาม
จ้าบ่ายสาม
วัดบ่มีมาหัวยังเกิดเป็นไง
เอาช่วงบ่ายสามเนาะ
ตรงไหนได้เราจะไปหาเจมือระลังที่เก่ามา
ให้ค่าอาหารค่า เออค่ากินจุ ค่าจุหูจักว่ะ
ทำนาดีเป็นสีกำลังใจทั้งเพชรต้องเข้าเขาเดือดตา
ตับหวานตับหวาน เอาไปซื้อเลยคุณยังก็ก่อ
ศีรษะเด้อแม่งดี
จ้า
โลละเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ที่เหล่าเที่ยวกันถูกมาในทำอยู่
เก้าร้อยเจ็ดสิบวันนี้นะ
ไอ้ผู้ผู้บนผู้
วันนี้นะลูกนะ
โลกแต่ตั้งแต่
จ้าปู
ให้ไปเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ระเบียบที่วัด หากแต่การจำที่วัดที่เหลวยังก่ออยู่ทั้งเราจะว่าตัวยังก่อ
เออเขาลงงัวขัวไก่ขุดตัวอืม ลงงัวมันก็ต้องมือจับตัวมันว่ะ
ที่หน่อยเป็นที่จะ
จ้า
อืมมันได้กินช่วงบ่ายอืม
บอลตาปฏิ แต่พอนี้คนช่วยทำทำทำกัน
เน็ตก็จะได้กินด้วยเนาะ
ครับ
เจ้า
อ่าได้
ได้ที่โดนมาบ่รัก
ว่า
ครับผม
แต่พระท่านคำสอนคอยหลังกัน
ไงไอ้เช่ คืนนี้
ครับปู
ทุ่ม
พิจารณายัง
บ่ดมหมูกำลังใน
ครับปู
กินยังแตงโม
ทั้งกำ
จ้าปู
ทั้งกำทั้งกำลังเรียนจะว่า
จะเอากับเขาไหมเนี่ย
จ้า
ดูเก่า
จะเอาอยู่ห้ามเมาก่อนนะ
ดูเก่าว่างเขาไปที่
จ้าปู
เข้าใจโอเค
เด็กที่แต่
จ้าปู
เดี๋ยว
วัดมาอารามบ่
เออคือไปป้อน
ครับเดี๋ยว
สวยงาม
ได้ฟังลำ
เพราะว่าบ่มีสิ่งติทั้งของ
เออคือไปป้อนใช้อีนักทักแปดนักมวยถึงว่า
บ่มีคนประชา ทุกเมื่อ
ปู
ครับไป
ญาติโยม
เฮ็ด
ปุ๊บมา
ร่ำรวยหลาย
เฮ็ดน้ำมันม่วนให้
รับเงินค่า
เออ
ไอ้เฮ็ดก็จะปู
ไปเฮ็ดแนวใดร่ำรวย
เออคือไทย
ก็เฮ็ดผาปลามาวัดบ้าน
อายุยืน
จ้า
เฮ็ดผาปลามาวัดบ้านนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุญนะ
ก็เลยปฏิสังขรณ์ก็เลยวัดว่าอารามของเมืองโดยเดียวก็ตัวสาขาต่อบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็คือต่อให้เจ้าวัด บานมาลงเรื่องพระเวทท่าที่ได้อ่าน ในพระข้างนี้
นะโมพุทธายานะมังภะคะพะคาถามหาจาระอุอังอือคือตุกานังนึคือจังปฏิกับปัทรุนุโมทะกะปูติโหมะกับปะยะกะเรกะปูริเรื่องโต
พระเวทท่านเบิด ตาไปไปมา มาขอเนื้อท่านขอหัวใจใจท่าน ฟังสักหน่อย
น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำพระคือด้วยบารมีแห่งองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมกับปู่ตาปู่บุญคุ้มเออเรือไทยนายนึกกินแล้วให้เป็นหวานเป็นยารักษาโรคภายใน ให้ช่วงให้เข้าเก็บเป็นเอ็นอุ้งให้ต่ออายุได้ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
สาธุ
อ่ะได้แล้วลูกได้แล้วอืม ไม่เป็นไรอืม ก็อายุหายแล้วอีนั่นก็ก่อน
จ้าปู
ร้อยเก้าสิบปีคุณนะว่าตายง่ายกว่า
จ้า
อืม ทั้งนั้นก็บ่ตายทั้งนั้นก็บ่ตาย
จะไปซักไปกันถามว่า
เงื่อนขักเงื่อนเงื่อนขัก
ถ้ามันหอดร้อยมันก็เป็นบุญแล้ว
เงื่อนทางอีกจ้า
อีหลีนะ
เฮ้ยสาธุ
อืม คือขวดคือเกิดว่าคนนี้มาเงื่อนขักเงื่อนแน่แต่แล้ว
ร้อย
เออขาเขาว่าตายง่ายไว้แต่ยังเหลืออยู่เรื่องรุ่น
สาธุ
รุ่นนี้ว่าตายง่ายดอกอีพอว่าค่ะ แรงมาพออีพอแห้งแห้งหนังเหนียวตืมมาค่ะ
ไอ้ลำมวน
ร่างมวยมือเขาถึงมวยอยู่เรื่องมือ
สาธุ
มีพลังนะปู
ยังอยู่ มือพลังวาชามือน้ำยังไพเราะ
ครับ
ชนะหูใครฟังแล้วเรื่องไหนใครฟังแล้วนิยมชมชอบ
สาธุ
เนาะ
ครับ
เออนี่คือน้ำมันต์ให้แข็งดี
ครับผมสาธุ
แข็งดีคือเนาะ
ครับผม
เอออ่ะเอาแค่นี้นะลูกเนาะ
ครับผมครับผม
จ้าปู
อ่าให้ลูกว่าจังไง
ได้เลยปู
ได้
ลาบอก โอ้ยสมควรแล้วที่ทั้งนั้น
เออ ไล่ออกจากนี่สิไปล่ำสิไปล่ำ
สมควรแล้ว เอออ่ะทำมือขบมือเรามือขบมือวันอายุวันนะสุขภาระหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูก
สิไปล่ำจังไรไปล่ำ ฟังเด้อ มันเสียงมันสิหวานซ้ำนี่ อ่าสาธุสาธุ
ครับยังยังในหมอลำคือเมียด
บุญเรามีเราจึงได้พอนา
<laughs>
ลำบากได้พบกันศาสตร์นี้
เอาหน้าสีบ่หิวข้าวสิ
โอ้ มันว่าให้ฉันเลยอันเดียว
จังว่าว่าพ่อหาน้ำหาหยังไปเพิ่นกินได้
มัน
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขที่
เด้อ
น้ำนม
ปู่ตาให้คุณพี่
ฮะ
น้ำ
สาธิตเฮาเนาะค่ะ
ซื้อน้ำอัดลมไปโค้กไปหยัง
พร้อมทั้งรอบบ่ายๆเด้อค่ะอย่าลืมค่ะรอบบ่ายๆปู่ว่าบ่ายสาม
เป็นนมเป็นหยังซื้อไปไว้เพิ่นตุงเมียบ้านนำหั้นแม่ครูได้เอาไปไปซื้อไว้
หรือจะเป็นรอบใดปู่ตาเฮาก็บ่ได้ฟันธงเนาะค่ะปู่ตา
กับไอ้น้ำส้มกับ
ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ
ไปแวะซื้อเนาะ
รอบบ่ายๆเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
เดี๋ยวเสียให้คนไปซื้อ เพราะว่าเพิ่นยังทำกับที่เพิ่นกินเนาะ
เออเพิ่นกินนำเพิ่นก็คอแห้ง
มันจะน้ำไปซื้อเดี๋ยวเพิ่นกินได้ไหมมือเออ
เออมีนมมีสปอนเซอร์สปอนเซอร์เอ็มร้อย
น้ำสปอนเซอร์ ไม่เป็นคนไปซื้อ จะเขียนให้เราบ่ต้องบ่รู้เรื่อง
อืม อย่างละเท่าใดก็ได้